อ้าวขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมได้นำ เอามีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับเก่ายุคต้นมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะมีดปากกานะครับมีดปากกา เก่ายุคต้นนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเล่มแรกเลยนะครับเล่มแรกเนื้อหาสาระเป็นแบบไหนผมจะดูเล่มนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ เล่มนี้นะครับ เก่ายุคต้นๆเลยนะครับ เล่มนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูฝักนะครับปอกนะครับแหน ทีนี้เป็นเนื้อ เนื้อทองสามกษัตริย์นะครับ เนื้อทองสามกษัตริย์มีนาค มีเงิน แล้วมีทองนะ แหนตัวนี้ที่พันตรงกลางนี่นะครับเป็นเป็นทองนะครับ ด้านข้างเม็ดเม็ดเป็นเม็ดแหนนี่นะครับ อ่าเป็นเป็นนาคนะครับนี่เงิน นี่มีรอยจานไว้นะครับ นี่เล่มนี้ เป็นน่าจะเป็นกระดูกนะครับฝักนะครับแต่ด้ามน่าจะเป็นกระดูกรอยจานนั้นหลวงพ่อเดิมนะครับ จานไว้ นี่ตัวมีดนะครับ ตัวมีดหมอ ครับมีนาคมีเงินมีทองนะครับเขาเรียกว่า ทองสามกษัตริย์นะครับถ้าเขียนว่า เขียนว่านโมพุทธายะนะครับนโมพุทธายะ อักขระนะครับแต่เขียนภาษาขอม ลงอักขระนโมพุทธายะ เดี๋ยวผมเอาไรจี้นะครับนโมพุทธายะ ปากกาหาอะไรไม่เจอ ครับเห็นหรือเปล่าครับผมซูมภาพให้ดูอยู่นโมพุทธายะ เดี๋ยว ผมหา ผมหาที่ปากกาไม่เจอครับ นี่ครับ นะ โมพุทธายะนะครับนี่นะโมพุทธายะนะโม พุทธายะนี่ครับยะ และบางบางเล่มเขาก็จะเขียนว่า ดูเล่มที่สองนะเล่มนี้นะครับ เล่มนี้นะครับ เขาจะลงอักขระเก่ามากนะครับเนื้อผุเลยผมต้องเอามานั่งเช็ดนั่งถูล้างเอาน้ำมันนะครับเช็ดน้ำมัน เล่มนี้ก็จะทำแบบว่าเป็นพญานาคนะครับเป็นพญานาค ดำนะครับเป็นด้ามแกะสลักพญานาค ดูเนื้อนะครับ เนื้อเก่ามากครับผมพยายามเช็ดการสนิมไอ้มันจะผุกระผุเลยผมก็ต้องเอา เอาไอ้ <coughs> น้ำมันเช็ด มานั่งรูปให้เอี่ยมนะครับที่แรกดำจำเห็นมองไม่เห็นเนื้อพระไอ้เนื้อมีดเลยนะครับนี่ก็เห็นนโมพุทธายะ นะมะนะอานกนกะก็อนอานะอากะอังนะครับ เขียนลงอักขระคาถาของไว้นี่ด้ำนะครับ เป็นไม้พยุงด้ำไม้พยุงแก่ด้วยไม้พยุง ไม่แน่ใจนะครับไม้พยุงหรือไม้ เป็นไม้คูนหรือไม้งิ้วดำนะครับ ไม่แน่ใจ แต่เก่ามากนะครับผมนั่งเช็ดนั่งดู เล่มนี้ก็อีกเล่มหนึ่งครับ นี่เล่มที่สามนี่ด้านด้ามเขาจะแก่เป็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับท้าวเวสสุวรรณ แกะด้วยงานะครับแกะด้วยงา งาหรือกระดูกผมไม่ทราบนะ อาจจะเป็นกระดูกก็ได้กระดูกช้างนะครับ มีดเล่มนี้ก็ เนื้อทองสามกษัตริย์นะครับมีนาคมีเงินมีทองทองคำอยู่กลางนะครับ ตรงกลางนี่ครับ เงินอยู่ข้างมีนาค ดูดูฝักนะครับฝักมันอันนี้นะครับ ก็ เงินผมนั่งขัดนั่งล้างนั่งถู เช็ดน้ำยา จนใสเนียงเลยครับผมล้างจนเอี่ยมเลยครับขัดจนเอี่ยม มีนาคมีเงินมีทองก็เรียกเนื้อทองสามกษัตริย์ไม่เล่มนี้นะครับ เล่มนี้อีกหนึ่งเล่มนี่เล่มที่สี่ นี่จะเขียนว่านโมพุทธายะ อักขระนะครับแถวล่างเห็นหรือเปล่าแถวล่าง เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับนโม ครับ นะ ไอ้ นะโมพุทธายะครับพิยะตัวนี้นะครับ เห็นหรือเปล่า นะโมพุทธายะ ช่างหลายช่างนะครับบางช่างเขาก็เขียนว่า นะโมพุทธายะนะมาพัทธะแต่พระกัสสะ บางครั้งก็เขียนนะมะนะอานกนกะก็อนอานะอากะอังนะครับเป็นหัวใจพระพุทธเจ้าสิบหกพระองค์นะครับ บางเล่มนะครับมันคาถาลงว่า ภาษา ขอมนะครับภาษาขอมอักขระนะครับอักขระบางบางเล่มเขาก็เขียนว่าส่วนมากที่ผมเจอ นะ โมพุทธายะ นะมะพัทธะจะพระกัสสะอะไรนะบางเล่มเขาเขียนว่า นะมะนะอานกนกะก็อนอานะอากะอังนะครับ อาจารย์ของหลวงพ่อเดิมนะครับอักขระ ก็นะโมพุทธายะที่เห็นนะโมเล่มนี้ก็นะโมพุทธายะ ครับเล่มนี้ก็เช่นกันนะโมพุทธายะ เป็น เก่ายุคต้นนะครับ เล่มนี้น่าจะมีเขียนว่า ภาษามองไม่ค่อยเห็นนะครับ น่าจะเขียนว่าเล่มนี้น่าจะเขียนว่า นะโมพุทธายะนะมันเอนะมะนะอานกรกะกอนอานะอากะอังนะครับเล่มนี้เก่ายุคต้นนะครับช่างนะครับแกะสลัก เป็นที่แพงมากท่านใดผู้ใดสนใจนะครับผู้ใดสนใจก็ โทรมาหลังไมค์ได้นะครับ ผมเปิดนะครับผมเปิดไว้เล่มละ เบาๆนะครับเบาๆ สามแสนถึงห้าแสนบาทนะครับสามแสนถึงห้าแสนบาท ใครสนใจก็ติดต่อมาหลังไมค์ได้เลยศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่งนะครับ เล่มนี้นะครับสวยมากนะครับ มีดเล่มนี้งดงามทีแรกดำครับดำเลยผมมานั่งขัดนั่งถูจน สวยเลยครับแต่มันยังเห็นคราบเก่าอยู่ผมนั่งล้างนั่งขัดนั่งถูล้างน้ำมันเช็ด นั่งเช็ดนั่งล้างนะครับ เป็นเนื้อสองเล่มนี้เป็นทองสามกษัตริย์นะครับ เล่มนี้ก็ทองสามกษัตริย์ สองเล่มนี้ครับสามกษัตริย์ครับ วันนี้ลองฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดถูกใจนะครับแต่ท่านใดท่านใดสนใจก็หลังไมค์ได้เลยนะครับศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่งนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจด้วยนะครับสวัสดีครับ